ระบบ tense นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่คนไทยถือว่ายากมาก แต่จริงๆแล้วรากฐานความเข้าใจเรื่อง tense ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น ก่อนที่จะเรียนเรื่อง tense เข้าใจ เราต้องมาดูเรื่องของชื่อมันก่อนนะครับ tense มี 12 tense โดยหลักๆที่เขายอมรับกัน 1 2 3 4 เห็นไหมครับ เป็นตระกูล present present simple tense present continuous tense present perfect tense แล้วก็ present perfect continuous tense 5 6 7 8 เป็นตระกูล past ครับ สังเกตดีๆ มันจะยกชุดมาเลย เพียงแต่มันเปลี่ยนหัวจาก present เป็น past เห็นไหมครับ 5 ก็จะเหมือน 1 6 ก็จะเหมือน 2 7 ก็จะเหมือน 3 แล้วก็ 8 ก็จะเหมือน 4 กลายเป็น past simple tense past continuous tense past perfect tense แล้วก็ past perfect continuous tense เช่นเดียวกันครับ ถ้า 9 10 11 12 มันก็จะเป็นชุดอีกชุดหนึ่ง เป็นตระกูล future ยกชุดมาเลย future simple tense future continuous tense future perfect tense แล้วก็ future perfect continuous tense ลองสังเกตดูนะครับ มันจะเป็น 4 4 4 เพียงแค่เปลี่ยนหัวจาก present เป็น past เป็น future อย่าเพิ่งไปกังวลเรื่องอะไร บอกชื่อ tense ให้ได้ก่อน tense ที่ 7 ชื่อว่าอะไร ต้องนึกให้ออกครับว่ามันชื่อว่า past perfect tense 2 ชื่ออะไร ต้องนึกให้ออกว่ามันชื่อ present continuous tense past perfect continuous tense เป็น tense ที่เท่าไหร่ ต้องนึกให้แม่นก่อนครับว่า อ๋อ เป็น tense ที่เท่าไหร่นะ 8 เห็นไหมฮะ ต้องนึกแบบนี้ให้ออกก่อน หลับตานึก โดยที่ไม่ต้องดูตำรานะครับ 12ล่ะชื่ออะไร future perfect continuous tense 5ล่ะชื่ออะไร past simple tense future simple tense เป็น tense ที่เท่าไหร่ ต้องตอบได้ว่า 9 ต้องทำแบบนี้ซ้ำๆก่อนนะครับ จนกว่าจะแม่นยำ จึงจะค่อยขึ้นกระบวนการต่อไป กระบวนการต่อไปเริ่มรู้จักโครงสร้างของ tense ครับ สังเกตว่า tense มี 12 tense แต่เราจะไม่เรียนเรียงจาก 1 แล้วค่อยไปเรียน 2 จากไปเรียน 3 4 5 6 7 8 9 แบบนี้ไม่ใช่ แต่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องที่ใช้บ่อยๆ หรือเรื่องที่เป็นรากฐานก่อน เรื่องที่ 1 ก็คือ present simple tense นะครับ คือ tense ที่ 1 เรามาตั้งชื่อใหม่ว่าเป็น tense A เรื่องที่ 2 ที่จะเรียนก็คือ past simple tense ซึ่งเป็น tense ที่ 5 เห็นไหมจาก 12 tense เรามาตั้งชื่อใหม่ว่าเป็นชื่อ tense B แต่จริงๆเป็น tense ที่ 5 จาก 12 tense นะครับ เรื่องต่อไป future simple tense ซึ่งเป็น tense ที่ 9 นั่นเอง X นะครับ ย้อนกลับมาที่ tense ที่ 2 ชื่อว่า present continuous tense Y เป็น past continuous tense ก็คือ tense ที่ 6 และสุดท้าย Z present perfect tense นึกช้าๆนะครับ มันจะย้อนกลับมา tense ที่ 3 เห็นไหมครับ เรียน tense ที่ 1 ก่อน ไปเรียน 5 แล้วก็ไปเรียน 9 ซึ่งเป็นตระกูล simple หรือตระกูลอย่างง่าย หรือตระกูลที่เจอบ่อยๆนั่นเอง แล้วก็ย้อนไปเรียนที่ 2 แล้วก็ 6 ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกัน และถึงจะไปกลับไปที่ 3 present perfect tense 6 tense นี้เป็นรากฐานของการเรียนรู้ใน tense อื่นๆต่อไปนะครับ ถ้าเราเข้าใจ 6 tense นี้ได้ดีปุ๊บ โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ระบบ tense มันก็จะง่ายขึ้น นี่คือเขาเรียกว่าพื้นฐานของมัน มาดูก่อนนะครับว่า tense เป็นยังไง ในเบื้องต้นต้องรู้จักโครงสร้างหรือบอกชื่อมันได้ก่อนเวลาเห็นประโยคต่างๆ อย่าเพิ่งไปกังวลถึงเรื่องของวิธีใช้นะฮะ เพราะถ้าเราไปกังวลปุ๊บเนี่ยเรียนไม่เป็นขั้นไม่เป็นตอน มันก็จะยากในการที่จะเรียนรู้ จำกฎให้ได้ก่อน กฎก็คือสิ่งที่เขาตั้งมานะไม่มีเหตุไม่มีผล คือเจ้าของภาษาเขาตั้งมาแบบนี้ A present simple tense นะฮะกฎเขาตั้งมาไว้ว่า ประธานทำกริยาช่องที่ 1 ถ้าประธานหนึ่งเดียวตัวเดียวคนเดียวกิริยาให้เติม s หรือ es ยกเว้น I กับ you ไม่ต้องเติมนะซึ่งกฎของการเติม s ที่กริยาได้สอนไปแล้วในบทก่อนๆหน้านี้นะครับ B คือ past simple tense กฎมันมีอยู่ว่าประธานทำกริยาช่องที่ 2 ไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ช่อง 2 แล้วจบเลย Future simple tense กฎมันมีอยู่ว่าประธานตามด้วย will หรือ shall ทำกริยาช่องที่ 1 ประธานตามด้วย will หรือ shall ตัวใดตัวหนึ่งเลือกเอา ทั้ง will และ shall ต่างก็แปลว่าจะทั้งคู่ และต้องทำกริยาช่องที่ 1 เท่านั้นเป็นช่องหนึ่งเพียวๆ ไม่มีการเติมอะไรทั้งสิ้น จึงจะชื่อว่า future simple tense I shall come here ฉันจะมาที่นี่ She will go there หล่อนจะไปที่นั่น ชื่อว่า future simple tense นะครับ ความแตกต่างระหว่าง will และ shall ก็คือ will ใช้ได้กับประธานทุกตัว ในขณะที่ shall เขาอนุญาตให้ใช้เฉพาะ I และ we เท่านั้น I shall go ฉันจะไป we shall go พวกเราจะไป อย่างนี้ได้ครับ แต่ถ้าเป็น he shall go เขาจะไปอย่างนี้ไม่ได้ shall ห้ามใช้กับประธานตัวอื่น ในขณะที่ I will go ได้ไหมได้ we will go ได้ไหมได้ครับ คือ will ใช้ได้กับประธานทุกตัว นี่คือกฎเกณฑ์เงื่อนไขที่ภาษาอังกฤษกำหนดไว้แบบนี้นะครับ แต่มันก็แปลว่าจะนั่นแหละ ต่อไป present continuous tense ประธานต้องตามด้วย is am are ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวเดียวกันแต่เลือกให้ถูกกับประธาน และต้องทำกริยาช่องที่ 1 เติม ing เท่านั้น เช่น she ต้องคู่กับ is she is running แปลว่าหล่อนกำลังวิ่ง ชื่อ tense มันชื่อว่า present continuous tense I am playing game เวลาแปลแปลว่าฉันกำลังเล่นเกม is am are กับกริยาช่องหนึ่งเติม ing รวมกันจะแปลว่ากำลังกระทำนะครับ ชื่อ tense ชื่อว่า present con They are coming พวกเขากำลังมา ชื่อว่า present con ต่อไป past continuous tense ครับ ก็คล้ายๆ present con เพียงแต่มันเปลี่ยน แทนที่จะเป็น is am are ก็ต้องตามด้วย was หรือ were ครับ ถึงจะเป็น past con ประธานตามด้วย was หรือ were ตัวใดตัวหนึ่ง ทำกริยาช่องที่ 1 เติม ing แปลเหมือนกันเป๊ะครับ They were running พวกเขากำลังวิ่ง She was sleeping หล่อนกำลังนอนหลับ I was reading a book ฉันกำลังอ่านหนังสือนะครับ ชื่อว่า past continuous tense การเลือก was กับ were ก็คือตัวเดียวกันแต่เลือกให้ถูกกับประธาน was เลือกเหมือน is ครับ ประธานตัวไหนที่ใช้ is ก็ให้ใช้ was เพราะ was เป็นช่องสองของ is ในขณะที่ประธานตัวไหนที่ใช้ are ก็ให้ใช้ were เนื่องจาก were เป็นกริยาช่องสองของ are นั่นเอง I ใช้คู่กับ was นะครับ tense สุดท้ายของระบบพื้นฐานก็คือ present perfect tense โครงสร้างก่อนครับ ประธานตามด้วย have หรือ has ตัวใดตัวหนึ่ง และต้องทำกริยาช่องที่ 3 เท่านั้น I have drunk milk อย่างนี้ชื่อว่า present perfect tense She has swum in a river หล่อนว่ายน้ำในแม่น้ำ อย่างนี้ชื่อว่า present perfect tense สังเกตให้ดีนะครับ ข้อสำคัญของ present perfect ก็คือ ประธานต้องตามด้วย have has ตัวใดตัวหนึ่ง เลือกเอาให้ถูกกับประธาน ประธานเป็น she ให้เลือก has ประธานเป็น I ก็เลือก have ประธานเป็น they ก็เลือก have กฎการเลือกก็ง่ายมากครับ เลือกเหมือน is ประธานตัวไหนที่ใช้คู่กับ is เวลาเลือก have has ก็ให้ใช้คู่กับ has ประธานตัวไหนที่เคยใช้ are เวลาเลือกก็ให้เลือกคู่กับ have นั่นเอง ปกติ have has โดยส่วนใหญ่แล้วเยาวชนไทยจำนวนมากจะรู้ว่ามันแปลว่ามีเห็นไหมครับ เช่น I have a car ฉันมีรถ He has a book เขามีหนังสือ แต่ลักษณะของ present perfect มันจะไม่แปลว่ามี เพราะถ้าแปลว่ามีปุ๊บงงเลย เช่น I have played game ฉันมีเกมเล่นเห็นไหมครับ ฉันมีเล่นเกมงงเลย เพราะอันนี้มันชื่อว่า present perfect ให้แปลรวบกันธรรมดาว่า ฉันเล่นเกม ไม่ต้องไปตกใจกับ have ครับ เนื่องจากว่า have มันมาตามโครงสร้างเฉยๆ ที่เขาระบุไว้ว่าประธานต้องตามด้วย have has ตัวใดตัวหนึ่ง และก็ทำกริยาช่องที่ 3 มันจึงจะชื่อว่า present perfect เพราะฉะนั้นดู 4 ประโยคต่อไปนี้นะครับ She has worked here หล่อนทำงานที่นี่ I have drunk beer ฉันดื่มเบียร์เห็นไหมครับวิธีแปลไม่ต้องไปตกใจกับ have กับ has We have slept under a tree พวกเรานอนใต้ต้นไม้ แปลที่คำว่า slept ไปเลย Tom has lived in Japan Tom อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นครับนี่คือวิธีการแปล โดยทั้ง 4 ประโยคนี้ชื่อว่า present perfect tense ประธานต้องตามด้วย have หรือ has ตัวใดตัวหนึ่งเลือกเอา และต้องทำกริยาช่องที่ 3 โดยวิธีแปลคือไม่ต้องแปล have has ว่ามี ให้แปลรวบไปทีเดียวเลยว่า อาศัยอยู่ หรือเล่นหรือดื่ม หรือทำงานอะไร ก็ว่ากันไปดูที่กริยาแท้ ซึ่งสังเกตว่ากริยาแท้นั้นต้องเป็นช่อง 3 ทีนี้เราจะรู้แล้วว่าเราจะดูออกได้ยังไงว่ากริยาช่อง 2 ช่อง 3 เป็นยังไง เช่นคำว่า slept Sleep slept slept หน้าตาช่อง 2 เหมือนช่อง 3 ทีนี้พอเราเขียน I slept here อย่างนี้เราจะรู้เลยว่าเป็นกริยาช่องที่ 2 ฉันนอนที่นี่ แต่ถ้าเราเขียนว่า I have slept here เราก็จะรู้เลยว่า slept ตัวนี้จะเป็นกริยาช่องที่ 3 เพราะอะไร เพราะกฎเกณฑ์เงื่อนไขของภาษาอังกฤษเขาระบุไว้ว่าประธานตามด้วย have has ต้องทำกริยาช่องที่ 3 ครับ มันจึงจะชื่อว่า present perfect tense เพราะฉะนั้นประโยคเมื่อกี้ที่ประธานทำกริยาช่อง 2 ประโยคด้านบนนะครับ มันจะชื่อว่า past simple tense ประโยคข้างล่าง มันจะชื่อว่า present perfect tense กริยาคนละตัวนะครับ กริยาคือ slept เป็นช่อง 2 ในขณะที่ข้างล่าง slept เป็นช่อง 3 ที่เราจะมองออกแล้วว่า อ๋อ เมื่อไหร่จะรู้ว่าเป็นกริยาช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 เห็นไหมครับ กรณีเราเปลี่ยนคำว่า slept เนี่ย ถ้ามันไม่ใช่เป็นคำว่าหลับ แต่ถ้ามันคำว่า drink เนี่ย มันจะเห็นภาพชัด เพราะฉะนั้นประโยคข้างบนมันก็จะเปรียบเทียบได้ว่า I drank milk ชัดเจนเลยว่าเป็น verb ช่องที่ 2 เพราะฉะนั้นข้างล่างก็จะเป็น I have drunk milk ชัดเจนเลยเป็นช่อง 3 I have worked here ฉันทำงานที่นี่ She has played game แล้วก็ We have studied in a university 3 ข้อตัวอย่างนี้เป็นต้น ประเด็นที่ 1 ทั้ง 3 ตัวอย่างนี้ต่างก็ชื่อว่า present perfect tense หมด ประเด็นที่ 2 have has ปรากฏใน 3 ข้อนี้ ห้ามแปลว่ามีเด็ดขาดเนื่องจากมันเป็น present perfect tense ประเด็นที่ 3 สังเกตนะครับ กริยาทุกตัวนั้นเติม ed ถ้าเราไม่รู้จัก present perfect tense เราก็จะบอกว่านี่คือกริยาช่องที่2เยาวชนไทยส่วนใหญ่จะบอกแบบนี้ ถ้ายังไม่รู้จัก present perfect แต่เมื่อเรารู้จัก present perfect แล้ว เราจะเห็นเลยว่ากริยาทั้ง 3 ตัวที่เติม ed นี้ไม่ใช่ช่อง 2 แน่นอน เราจะสามารถบอกได้เลยว่ามันเป็นกริยาช่องที่ 3 เห็นไหมนี่คือลักษณะของ grammar ภาษาอังกฤษ เรื่อง present perfect เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐาน ในขณะที่เยาวชนไทยส่วนใหญ่มต้นมปลาย ก็ยังตกใจหรือยังไม่รู้จักกับ present perfect หมายถึงเด็กไทยส่วนใหญ่ ในขณะที่เยาวชนจำนวนหนึ่งซึ่งเขามีพื้นฐานที่ดีเนี่ยเขาก็จะไม่ตกใจหรอกครับเรื่องเหล่านี้ที่ผมสอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ present perfect tense เรื่องของการเติม s ที่กริยาช่องที่ 1 เรื่องโน่นเรื่องนี่เรื่องนั่นนะครับเขาไม่ได้ตกใจเพราะนี่ถือว่าเป็นพื้นฐานอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับ เมื่อเราผ่านกระบวนการรู้จัก present perfect ในเบื้องต้นนะเราไม่ต้องไปตกใจหรือพะวงกับการใช้อย่าพึ่งครับ บอกชื่อ tense ให้ได้ก่อน แปลให้ได้ก่อน ตัวอย่างเช่น ประโยคโผล่ขึ้นมาปุ๊บ I drank milk เราต้องแปลให้ได้ก่อนว่า ฉันดื่มนม และต้องบอกชื่อด้วยว่าชื่อมันชื่อว่า past simple tense เนื่องจากประธานทำกริยาช่องที่ 2 เห็นไหมครับประโยคต่อมา we are playing football พวกเรากำลังเล่นฟุตบอล และต้องบอกชื่อได้ด้วยครับว่ามันชื่อว่า present continuous tense เห็นไหมครับใครนึกไม่ออกสามารถดูเอกสารประกอบไปด้วยนะครับว่า อ๋อ มันชื่อ present con เดี๋ยวสักพักเราจะเริ่มคุ้นเคยเอง แต่ช่วงแรกพอเราเรียนใหม่ๆปุ๊บเราอาจจะยังจำสับสนว่า เอ้า เอ๊ะ present con โครงสร้างยังไงอะไรอาจจะสับสนไม่ต้องตกใจนะครับ ค่อยๆดู ประโยคที่ 3 ขึ้นมาเลยครับ She has worked here with me หล่อนทำงานที่นี่กับฉัน ห้ามแปลว่ามีนะครับ แปลธรรมดาเลยว่าหล่อนทำงานที่นี่กับฉัน ชื่อ tense ครับ present perfect tense Jack was sleeping in his room. Jack กำลังนอนหลับในห้องของเขา ชื่อ tense ชื่อว่า past continuous tense. She plays piano very well. หล่อนเล่นเปียโนเก่งมาก ชื่อ tense ชื่อว่า present simple tense ประธานทำกริยาช่องที่ 1 นะครับ จึงชื่อว่า present simple tense อันดับแรกสุดมองให้ออกแยกให้ออกตัวนี้ก่อนครับมามันมีแบบฝึกอยู่ ลองค่อยๆ ฝึกดูนะครับ ในแบบฝึกหัดที่เราทำไว้ให้ บอกชื่อ tense พื้นฐานพวกนี้ให้ได้ก่อน ตัวอย่าง 5 ข้อต่อไปนี้ ข้อ 1 We shall go to school. พวกเราจะไปโรงเรียนชื่อ tense ชื่ออะไรครับหลายคนอาจจะนึกออกอาจจะนึกถูกไม่ถูกไม่รู้แหละนะเฉลยก็คือ future simple tense เห็นไหมครับ She plays game with me every day. หล่อนเล่นเกมกับฉันทุกวัน ชื่อ tense อะไรครับ present simple tense ครับ ข้อ 3 I have become your friend. ฉันกลายเป็นเพื่อนของคุณ become เป็นกริยาช่องที่ 3 นะครับ เพียงแต่หน้ามันเหมือนช่องที่ 1 เฉยๆ become became become แต่ในที่นี้เป็นกริยาช่อง 3 เพราะมันชื่อว่าอะไรครับ present perfect tense ข้อต่อไป Tom stole my money. Tom ขโมยเงินของฉัน stole เป็นกริยาช่อง 2 ประธานทำกริยาช่องที่ 2 ชื่อ tense ชื่ออะไรครับ past simple tense ข้อต่อไป They are talking to Mr. Jackson. พวกเขากำลังพูดคุยกับคุณแจ็คสัน ชื่อ tense ครับ present continuous tense ค่อยๆ ฝึกดูในแบบฝึกมันมีอยู่ครับ การบอกชื่อ tense step นี้ทำให้ผ่านอ่านแปลและบอกชื่อ tense ให้ได้ก่อนนะครับ เราจึงจะสามารถขึ้น step ต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบการใช้ tense ต่างๆ ได้